พรีเมียร์หัวใจหยุดเต้นไปสองครั้ง ครั้งหนึ่งสิบเก้านาทีกับสิบหกนาที ให้คุณแม่ทำใจค่ะชื่อลุงนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวอยู่หนึ่งคนก็คือน้องพรีเมียร์คือแต่เดิมเนี่ยก็นับถือศาสนาที่บ้านเราส่วนใหญ่ที่นับถือกันจะเป็นคนที่นับถือทุกอย่างที่บ้านเราเขาว่าศักดิ์สิทธิ์กันเขาว่าดีพระนู้นพระนี้เจ้าแม่นั่นเจ้าแม่นี่แม้กระทั่งพระเยซูก็นับถือคือนับถือหมดตัวเองก็จะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการปฏิบัติเซตเป้าหมายไว้ว่าปีนึงเนี่ยเราจะต้องไปปฏิบัติคอร์สแบบเคร่งเลยนะคะอย่างน้อยในเจ็ดวันถึงสิบวันต่อครั้งปิดตาปิดวาจาไม่คุยกับใคร เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยค่ะมันทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตไม่มีจิตใจฟุ้งซ่านก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะมีชีวิตที่จะทำแต่ความดีปีห้าหกเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์มีน้องท้องน้องเนี่ยได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนคุณหมอถึงได้มาอัลตราซาวด์เจอว่าหัวใจน้องผิดปกติตอนนั้นก็รู้สึกช็อกอะค่ะพอพรีเมียร์คลอดมาปุ๊บวันที่คลอดเนี่ยคุณหมอก็ยังบอกว่าให้คุณแม่ทำใจถ้าเขาคลอดออกมาแล้วเนี่ยหมอไม่มั่นใจว่าเขาจะรอดไหมต้องมาลุ้นดูว่าเขาจะหายใจเองได้ไหมพอคลอดออกมาปุ๊บเขาจะมีอาการเหนื่อยหอบพรีเมียร์น้ำหนักไม่ขึ้นเลยจากสี่โลสองน้ำหนักลงมาเหลือสามโลกว่าอย่างเงี้ยค่ะจนไม่ไหวแล้วคุณหมอก็เลยมองว่าคงต้องผ่าตัดตอนสามเดือนผ่าตัดผูกเส้นเลือดแดงที่จะไปปอดให้เลือดไปปอดน้อยลงเขาจะได้เหนื่อยน้อยลงแล้วก็สามารถกินนมได้มากขึ้นหลังจากผ่าตัดเนี่ยเขาสามารถที่จะกินนมได้เยอะขึ้นน้องพรีเมียร์ได้สี่ขวบน้ำหนักได้ยี่สิบกิโลแพลนที่จะผ่าตัดใหญ่สองอาทิตย์ก็ผ่าตัดเลยใช้เวลาในการผ่าตัดประมาณเก้าชั่วโมงการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีแต่พอผ่านไปได้ไม่ทันข้ามคืนคุณหมอแจ้งว่าหัวใจข้างซ้ายพรีเมียร์ไม่ทำงานอยู่ดีๆกราฟอัตราการเต้นของหัวใจพรีเมียร์เนี่ยสวิงอะค่ะขึ้นไปแบบสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าพยาบาลหรือหมอเนี่ยผลักแม่ออกไปแต่แม่ก็ยังเห็นมองอยู่เห็นอยู่ไกลๆว่าพรีเมียร์ถูกแพทย์ปั๊มหัวใจแล้วก็ใช้ไฟฟ้าช็อตไม่เป็นสุขแล้วค่ะใจมันจะสลายเราขอเรียกแต่ลูกให้ลูกกลับมาพรีเมียร์กลับมาลูกพรีเมียร์กลับมาแล้วเราก็บนบานศาลกล่าวพระทุกองค์ที่อยู่หน้า ไอ ซี ยู ขอให้เขาช่วยพรีเมียร์ขอให้เขาช่วยพรีเมียร์เราบนบานเราสารพัดอย่างสิ่งที่เราได้คือ ความเงียบสงัด มันมีแต่ความหมดหวังมันมีแต่ความมืดเพื่อนที่เป็นครอบครัวคริสเตียนนะคะหนุนใจเรามากในการที่จะให้เราเนี่ยวางใจและเชื่อใจว่าพระเยซูจะช่วยเราแต่ตอนนั้นเรานับถือทุกอย่างไง respect ทุกอย่างมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถสัมผัสความรักของพระเจ้าได้พอหลังจากเที่ยงคืนทางทีมแพทย์ก็ได้ออกมาคุยกับแม่ว่าทำได้เต็มที่เท่านี้เพราะร่างกายเขาบอบช้ำมามากแล้วคุณหมอทางด้านสมองมาคุยกับแม่ว่าพรีเมียร์หัวใจหยุดเต้นไปสองครั้งครั้งหนึ่งสิบเก้านาทีกับสิบหกนาทีผลการทำสแกนสมองทั้งซ้ายทั้งขวาของเขาเนี่ยมันมีจุดดำๆกระจายเต็มไปหมดซึ่งไอ้จุดดำๆที่กระจายเต็มไปหมดน่ะนั่นคือเนื้อสมองเสียหายไป ให้คุณแม่ทำใจหมอไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีหัวใจถึงไม่ทำงานแล้วแม่ก็เจ็บหัวใจแบบแทบอยู่ไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้พี่ได้ไปเห็นคลิปของพระเยซูที่เป็นการเล่าเรื่องราวของพระเยซูที่ชุบลาซารัสให้ฟื้นจากตายมันเลยทำให้แม่เนี่ยมีความหวังแล้วไม่ไม่เอาอะไรแล้วคือพระเพอะ อะไรที่แบบที่เราบนบานที่เราคุยเอาไว้เนี่ยเราไม่เอาแล้วเรามุ่งไปทางพระเยซูแล้วเราเชื่อว่ามันต้องพึ่งปาฏิหาริย์แล้วแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้อธิษฐานลุงอธิษฐานให้หนักๆอธิษฐานแล้วก็ให้ลงท้ายคำว่าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่ก็อธิษฐานทุกลมหายใจพระเจ้าไม่ทอดทิ้งพี่ทั้งๆที่เพื่อนพี่เนี่ยพยายามที่บอกพี่มาตั้งหลายครั้งแล้วว่าพระเจ้าน่ารักยังไงพระเจ้าแสนดียังไง แต่พี่ไม่เคยสัมผัสได้แต่พอวันที่พี่ไม่มีใครมันหมดความหวังแล้วมันไม่เห็นอะไรแล้วพี่เชื่อว่าพระเยซูต้องช่วยพี่เหมียได้แล้วอธิษฐานขอให้พี่เหมียได้มีโอกาสได้เป็นคำพยานให้กับพระองค์พี่ก็แกะคำพูดนั้นน่ะที่นำรับเชื่อน่ะเอาไปอ่านให้พี่เหมียฟังข้างหูทุกครั้งที่ได้เข้าไปเยี่ยมพี่เหมียอ่านให้เขาได้ยินนะคะห้าวันที่ใส่เอ็กโมเนี่ย ทุกลมหายใจของพี่เนี่ยอธิษฐานตลอดกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับ ก็เดินจงกรมนะแต่จงกรมแบบอธิษฐานอะอธิษฐานซ้ำๆว่าขอพระเยซูอะช่วยให้หัวใจพี่เหมียกลับมาทำงานแล้ววันที่ห้าคุณหมอก็แจ้งข่าวว่าสามารถเอาเอ็กโมออกค่าไตพรีเมียค่อยๆดีขึ้นก็เลยล้มเลิกในเรื่องของการที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายหัวใจ แล้วช่วงนั้นที่พี่ไม่ได้ทำงานพี่ไม่ได้มีรายได้เพื่อนในกลุ่มของแม่ๆที่มีลูกคลอดเดือนตุลาเหมือนกับพี่เมียเขาได้มาถามเราเรื่องค่าใช้จ่ายว่าค่าใช้จ่ายมีใครช่วยไหมอะไรไหมเพื่อนก็เอาเรื่องราวของน้องพี่เมียไปโพสต์ในกลุ่มแม่ๆเขาก็มีการช่วยเหลือบริจาคค่าผ่าตัดพี่เมียมาพี่เมียก็อยู่ใน ไอ ซี ยู ประมาณสองเดือนค่ะหมอเริ่มหยุดยาละเริ่มถอยยาหลายๆตัวออกถอยยานอนหลับเพื่อให้เขาตื่นแต่สิ่งที่แม่ทรมานหัวใจคือพอทุกครั้งที่พอพี่เมียค่อยๆลืมตาตื่นเนี่ยเขาจะมีอาการสั่นมากสั่นเหมือนเจ้าเข้าค่ะอัตราการเต้นหัวใจของเขาเนี่ยจะสูงเรากลัวหัวใจเขาจะวายแล้วยิ่งหมอบอกว่าโอกาสที่ลูกกลับมาเหมือนเดิมอ่ะมันยากมากแม่มันน้อยมากแม่ก็ร้องไห้แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้ารักษาสมองของพรีเมียร์ขอให้สมองของพรีเมียร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็อธิษฐานหนักๆเหมือนเดิมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบพี่มาในรูปแบบทำให้พี่ไปเจอคลิปของคุณหนุ่มกรรชัยที่เขาไปสัมภาษณ์แม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุที่สิงคโปร์แล้วมีอาการเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วคุณกรรชัยก็ถามแม่เขาว่าแม่คิดว่าอะไรที่ทำให้ลูกกลับมาได้เป็นปกติแบบนี้แม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นว่าตอนที่ช่วงที่น้องอยู่โรงพยาบาลมีเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนมาล้อมเตียงเขาแล้วก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่วันที่เราทุกข์พระเจ้าให้เราไปเห็น
ก็คือว่าคุณหมอบอกว่า จะเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วน้องเนี่ยก็หลับไปอย่างนั้นจริงๆตามที่คุณหมอบอกทั้งหมด กี่วันฮะ
สิบเก้าวันค่ะ
สิบเก้าวัน
ค่ะ
เก้าวัน
ผมถือว่านี่คือเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วนะ
คุณแม่บอกผมคิดว่าเป็นเกี่ยวกับทุกคนที่ที่คอยสวดมนต์ให้น้องที่
โทษนะฮะใครสวดมนต์ให้น้องฮะ
ก็มีทางโรงเรียนนะคะเพราะทางเรียนของน้องเป็นโรงเรียนคริสต์แล้วก็มีคนที่รู้จักหรือไม่รู้จัก
อืม
ก็มาช่วยกันสวดบางคนมาสวดถึงที่เตียงเลยค่ะ
ทั้งทั้งที่เราไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จัก
มันมีความหวังนะมันมีปาฏิหาริย์ต้องเชื่อก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกต้องยิ่งอธิษฐานขอพระเยซูช่วยรักษาสมองของพี่เมียก็อธิษฐานแล้วพี่เมียก็ไม่ถึงกับดีขึ้นอาการสั่นลดน้อยลงจนคุณหมอสามารถให้กลับบ้านคุณแม่กลับไปบ้านไปทำกายภาพให้น้องเขาพยายามลุกนั่งเองพยายามตะแคงพยายามที่จะควานหยิบของเองแล้ววันหนึ่งเขาสามารถนั่งเองได้ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะคะพี่เมียสามารถที่เดินได้แล้วเดือนที่สามพี่เมียสามารถกลับมาพูดได้กลับมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสภาพที่พี่เมียออกจากโรงพยาบาลคือเป็นผักออกมาแต่วันที่ไป follow หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาสามเดือนพี่เมียเดินไปหาคุณหมอคุณหมอช็อกคุณหมอตกใจมากคุณหมอบอกไม่น่าเชื่อแม่มันน้อยเคสมากที่จะเป็นแบบนี้เป็นไปได้ยังไงคุณหมอพาพี่เมียไปโชว์ตัวกับอาจารย์หมอทั้งวอร์ดโทรไปหาคุณหมอที่ผ่าตัดว่าวันนี้พี่เมียมาพูดแบบดีใจมากว่าแบบพี่เมียกลับมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปโรงเรียนได้ คุณหมอว่ามันอัศจรรย์มากดีใจกับแม่ด้วย
พี่อะค่ะพระเยซูรักษาหนูค่ะ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หาย ไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้าดีต่อฉัน
นะคะใครก็ตามที่เจอวิกฤตเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วหมดสิ้นหนทางแม่หนุนใจนะคะว่าขอให้เชื่อว่าพระเยซูจะช่วยเราได้เพราะแม่เองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเรื่องราวของพระเยซูมาตั้งเยอะแยะมากมายก็ยังปฏิเสธก็ยังไม่ได้แบบเชื่อแบบสุดจิตสุดใจแต่พอวันหนึ่งที่แม่ไม่เอาอะไรแล้วแม่มุ่งไปทางพระเยซูและเชื่อว่าพระเยซูจะสามารถรักษาให้หายจากโรคได้ขนาดพี่เมียยังหายคือพระเยซูช่วยลูกสาวของแม่ได้แม่ก็เชื่อว่าพระเยซูก็จะช่วยท่านอื่นๆได้เหมือนกันพระองค์ทรงแสนดีพระองค์ทรงน่ารักจริงๆค่ะ